มาด้วยดิ
เอ่อตอนนี้แม่ครัวกำลังได้เวลาปรุงอาหาร โอ้โหครับ อะไรครับเนี่ยอะไรต้มยำ
รับรองว่าอร่อยเลยต้มยำต้มยำไก่
ต้มยำไก่ไก่บ้านหรือไก่หลง
บาทา ไก่หลงค่ะไก่หลง
อ๋อไก่หลง <laughs> สู้น้องไก่ไม่ได้มั้ง
ไก่ข้างเสาไฟค่ะ
ตอนนี้
อาหารรสเด็ด
ตอนนี้แขกก็เริ่มมาแล้วอ้าวนี่มือชงเบียร์กำลังเริ่มชงแล้ว <laughs> มือชงเบียร์
มากเลย
<laughs> นี่ นี่
ข้าวผัดปู
เสือฉัตรมาแล้ว มนตรีมาแล้ว กับข้าวกับข้าวก็ไม่ค่อยอดอดอยากอยากนะเนี่ย
ผัด ข้าวผัดปู
โอ้โห อะไรเนี่ยน้ำพริก
ผัดปู
ผัดปู
ไอ้ป่นป่นปลาทูแมงดา
บนบนปลาทูแมงดา
น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิ
แล้วก็ผัก
จิ้มกับกุ้ยช่าย
หากระดานไอ้ไอ้กระดาน
ผักบุ้งผักกูด
ผักกูดผักบุ้ง
ไอ้
ข้าวผัด
วาง
ใช่
ปู
จะเอาเตามาวางเนี่ยเอาหม้อนั้นมาตั้ง
โอ้โหนี่ปลาอะไรวะ
ข้าวผัดปู
อ๋อหนูซื้อมาเพิ่ม
ไข่
ผักอ่ะ
ฮะ
ซื้อมาลวกเอง
จะซื้อแม่งมาห้ามห้าบาทมีอยู่กระต้อย
หนูซื้อผักกูด
อย่างละห้าอย่างละสิบ
ซื้อนั้นมาลวก
ปลาทูตัวใหญ่
ชัดไปเอากะปิมาจากไหน
ระยองระยอง
กะปิ
โอ้โห
ขี่
ระยอง
ปั่นจักรยานไปเอากะปินะ
ปั่นจักรยานครับ
กะปิระยองฮิ
โอ้ย
แน่นอนแน่นอน
เลอ
ปีระยองฮิ
ยอดนอนแน่นอน
เอาได้แล้วเดี๋ยวก็ทำมากิน
พอนะเจ๊พอนะแค่นี้ก็กินไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยมีมีผลไม้เงาะลำ
<laughs> เอามีผลไม้มีง้ออีกเหรอ
เงาะมังคุดอีกเพียบ
โอ้โห
เนี่ยที่สำคัญนี่มีกล้วยลอยฟ้าอยู่เนี่ย
มีกล้วยลอยฟ้าอ๋อเนี่ยเวลาไม่มีกับข้าวกินกล้วยไว้ก่อนเนาะ
ไม่ใช่เวลารอนานนะร้านสั่งก๋วยเตี๋ยวรอนาน
อ๋อ อ๋อเวลารอไม่ไหวก็กินกล้วยไปก่อน แล้วสมาชิกเริ่มทยอยมาแล้ว
เอ๊ะเอาอะไรมาตั้งเตาเนี่ย
เสือทะเลไม่สบาย
เอาอะไรมาตั้งเตาเดี๋ยวมา
เอาเสือทะเลหายเร็วๆบอกหายเร็วๆจะกินเผื่อ
เดี๋ยวเลยมากินกล้วยอย่างเดียว
ไหนเร็วๆ
เอาเสือทะเลเฮ้ยหมูถ่ายกล้วยแล้วบอกอันนี้ให้เสือทะเล
อ๋อ
บอกเขาไป
อ๋ออันนี้เหรอสำหรับ
เอาบอกอันนี้เซ็นนาให้เสือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กินกล้วยกินกล้วยอย่าง
ทะเล
อ๋ออ๋อ
เดียวเสือเลยกินกล้วยอย่างเดียว
สำหรับเสือทะเลอ๋ออ๋อครับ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 
กล้วยอย่างเดียว อย่างนี้กินไม่ได้เลยเนี่ย
กินกล้วยกินแล้วแข็งแรง
อย่างนี้กินไม่ได้เสือเลยกินอย่างเดียวเนี่ย
กิน กินไม่ได้
กล้วยเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อแขวนไว้รอเลยนะอืมอืม
แต่ไม่รอ เออกินโจ๊กได้กล้วยนะ
เออมีมีโจ๊ก
โจ๊กได้
โจ๊กสายไข่มีครับมีมี เดี๋ยวพักก่อน